x_adv เจ็ดห้าศูนย์ ครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบสี่ โฉมใหม่ล่าสุดเลขไมล์เพียงหมื่นต้นๆรถใช้มือเดียวจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมาชมครับมาเลขไมล์คันนี้ครับวิ่งมาครับ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรแท้เรามีเลขไมล์จากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับมาฮะจอเรือนไมล์สวยใสเหมือนใหม่แน่นอนครับสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันเอาละฮะมาหัวโช้คสวยครับไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมฝาปิดรูน็อตครบแฮนด์เป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวอักษรต่างๆเนี่ยไม่มีละลางเลยปลอกแฮนด์แต่งจากโดมิโนมือเบรกทั้งซ้ายและขวาครับ นะฮะไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนครับไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันนี่ประกับคันเร่งตัวอักษรต่างๆไม่มีละลางนะครับนี่ฮะคันนี้นี่ครับปุ่มสตาร์ทต่างๆครับไม่มีละลางนะครับสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะครับนี่ฮะ คอนโซลด้านล่างเดิมสวยครับแทบไม่มีรอยเบาะนั่งแต่คนเป็นหนังเดิมไม่เคยปาดไม่มีขาดไม่มีรูครับที่จับด้านท้ายเดิมสวยลายริ้วรอยด้านหน้าครับคันนี้มาพร้อมกับชิวหน้าแต่งทรงสูงสีชานะครับนี่ฮะไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันครับไฟหน้านะครับเป็นโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับแทบไม่มีรอยหินแน่นอนครับกระบอกโช้คสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับบังโคลนหน้าเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวยางด้านหน้าเป็นยางเดิมติดรถจากศูนย์สภาพอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับมากรอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งสีก็สวยครับแทบไม่มีคราบสนิมเลยและดูจานเบรกนะฮะเป็นแค่รอยมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะกระบอกโช้คสวยลายริ้วรอยครับคาลิปเปอร์เดิมสวยครับไฟทับทิมอยู่ครบครับนี่ฮะชุดซับ fairing ด้านในต้องบอกว่าแนบสนิทชิดทุกจุดรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุแน่นอนครับคันนี้มาพร้อมกับชุด crash bar ด้านข้างแต่งจากโมโตโวฟนะครับรวมถึงไฟสปอตไลท์คู่หน้ามาให้ด้วยนะครับมาครับชุด fairing ด้านขวานี่ครับสีเดิมสวยครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแน่นอนครับยางรองพักเท้าเดิมนะครับนี่ฮะสภาพสวยแข้งเครื่องเดิมสวยครับนี่ฮะไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันเลยคันนี้ทีมคันคันนี้มาพร้อมกับนี่ฮะพักเท้าหลังแต่งนะครับรวมถึงท่อแต่งครับจาก Akrapovic แบบ slip-on เป็นของแท้เบอร์ศูนย์ครับ อัตราติดง่ายนะฮะรอบเดินเบานิ่งคันนี้อัตราเร่ง นี่โอ้โหขึ้นเร็วลงเร็วครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งนะฮะอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดเลย นี่มาครับมาสวิงอาร์มด้านขวาต้องบอกว่าไร้ริ้วรอยจริงๆจานเบรกด้านหลังเป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะฮะขอบล้อด้านหลังคันนี้ครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งเลยซี่ลวดสวยนะฮะแทบไม่มีคราบสนิมยางหลังคันนี้มาครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเต็มนะฮะท้ายสั้นแต่งนะครับไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนมาละมาฝั่งซ้าย นี่ครับนี่ฮะชุดโซ่เตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับชุดบังโซ่ด้านซ้ายแต่งครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะฮะสวิงอาร์มด้านซ้ายไม่มีริ้วรอยนะฮะมามาครับนี่ครับ ชุ <coughs> ดสีด้านข้างฝั่งซ้ายครับสติ๊กเกอร์เต็มไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแตกร้าวเลยครับไล่น็อตไทเทเนียมทั้งคันยางรองพักเท้าครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนแน่นอนครับ crash bar crash bar ที่เป็นของแต่งจากโมโตอ่ะ power moto เนี่ยไม่มีรอยล้มรอยสไลด์เลยนะฮะ นะครับซับฟานิ่งด้านในฝั่งซ้ายครับแน่สนิทชิดทุกจุดแน่นอนครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์จานเบรกด้านหน้าฝั่งซ้ายก็เป็นแค่รอยสัมผัสด้านขวาเลยฮะเอาละคันนี้ เราเปิดราคานะครับไว้อยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าใช้จ่ายทุกอย่างใครหาอยู่สับ x_adv เจ็ดห้าศูนย์ โฉมใหม่ล่าสุดคันนี้บอกเลยว่าราคาดีๆพร้อมของแต่งจัดเต็มแล้วเจอกันครับที่ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ